เอาลงใกล้ๆ แหน่ มันสูงโพด นั่น ต่อยหมากหุ่งไปตำในบาตรค่ะพี่น้อง ตำหมากหุ่งอ่อน ต่อยหมากหุ่ง เก็บบักพริกซะก่อนค่ะพี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆ นะยายแหว๋ว เก็บบักพริกไปตำบักหุ่ง พริกขึ้นมาดิบเลยค่ะ มื้อนี้กินข้าวค่ำแหน่จักหน่อย บักเขือไปกินกับตำบักหุ่งกันนะ มะเขือค่ะ มะเขือ มะเขือเหลือง เขือกรอบ บักเอิกเด้อบาดพี่น้อง มีบ่นอ มีบ่นอ เก็บบักเอิก เก็บบักเอิก เก็บบักเอิกไปใส่ตำบักหุ่ง เก็บบักเอิกไปกินใส่ตำบักหุ่ง ส่ำนี้ก็พอ กอกหล่นบ่นอ บักกอกเนาะ หาบักกอกสุกไปใส่ตำบักหุ่งบาดพี่น้อง ต้นบักกอก นี่ต้นบักกอกเด้อค่ะ มันขึ้นอยู่นำฮ่มม่วง ยายแหว๋วสิหาหมากสุกมันไปใส่ตำบักหุ่งนี่บาด มีบ่นอ มีบ่นอ โอ้ย มีจบเจียพี่น้อง มีจบเจีย ไปสองหน่วย พอแล้ว คือเหลืองมันจะแซ่บแท้ ปิ้งปลาค่ะ ปิ้ง ปลา ปิ้งปลาค่อน้อย กินกับตำบักหุ่ง นี่แล้ววัตถุดิบ ฝานบักหุ่งค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็คือหม่องหลบแดดหลบฝน เวลากินข้าว ฮ่มม่วงฮ่มกอกตามเคยล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ข้างป่าอ้อยคือเก่าแล้ว ขึ้นมาทางโน้นป่าหญ้าแล้วค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปฝานบักหุ่งตำอีกกับปิ้งปลาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ มา มาค่ะ มาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงกินข้าวสวย ตำบักหุ่งปิ้งปลาค่ะ ยายแหว๋วเฮาก็สิขึ้นมาจากงานนา มีดหมาดปากครกก่อน ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตามเคยค่ะ กินง่ายๆ กินกับหยังก็ได้เนาะพี่น้อง เซาไฮ่เซานา ตำบักหุ่งปิ้งปูปิ้งปลากันแล้ว กับข้าวบ่ได้ยาก บ่ได้ยุ่งยากอิหยัง กินง่ายๆ ปูดอง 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 ปูดองค่ะ ปูดองสุกเด้อค่ะ ปูดองสุก
อยากบ่ได้รับเชิญมาหลายเลย บ่ตำหลายดอก กินบ่หมด อย่าฟ้าวออก อย่าฟ้าวออก แซ่บเด้อพี่น้อง
อ้าย มันก็ถืกกันปานหยังตั๊ว ปิ้งปลากับตำบักหุ่งเนาะ มึงเนี่ย ของคู่กันเด้อค่ะพี่น้อง ปิ้งปลากับปิ้งใส่ไม้ไผ่ มา มาค่ะพี่น้อง โอ้ย แมงวันมาหลายแท้ มา มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ทอดหัวหอย หัวหอยกับตำบักหุ่ง
หัวหอยกับตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ต้มส้มปลา เมนูปลา เมนูปลากับตำบักหุ่ง ปลากะ ปลาถืกโต่งพ่อใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิป
แซ่บ
ตำบักหุ่งปิ้งปลากินข้าวสวยมื้อนี้ ของยายแหววตาเทียบมื้อนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ